สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีการ rebound ขึ้นมานะคะ หลังจากที่มีการปรับตัวลดลงแรงในวันจันทร์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เนี่ยความกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนว่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ราคาพลังงานและก็น้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแรงในวันจันทร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะคะ โดยราคาน้ำมันเนี่ยลดลงต่อเนื่องนะคะ ล่าสุด ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็คือต่ำร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็เบรนท์เนี่ยอยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ จากความกังวลเรื่องของ demand การนำเข้าจากจีนเนี่ยชะลอตัว ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หลังจากที่มีการประกาศล็อกดาวน์รวมถึงแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกอาจจะมีการชะลอตัวลงบ้างนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการพิจารณาเรื่องของการคว่ำบาตรนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียของ อี ยู นะคะ ดูเหมือนจะเกิดความไม่ลงตัวนะคะ ก็เลยทำให้ demand เนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมา ในขณะเดียวกันเนี่ย supply ที่มากขึ้นก็เป็นแรงกดดันต่อราคาน้ำมันค่ะ จากประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ และล่าสุดดูเหมือนว่า inflation expectation นะคะ หรือความคาดหวังของเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงนะคะ หลังจากที่เฟดรัฐนิวยอร์กนะคะ ได้มีการเปิดเผยผลสำรวจคาดการณ์เงินเฟ้อของผู้บริโภคในสหรัฐเนี่ยมีการชะลอตัวลงมานะคะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ประมาณ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากก่อนหน้าที่ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนี่ยมาจากเรื่องของแนวโน้มราคาอาหารแล้วก็พลังงานเนี่ยมี แนวโน้มที่จะลดลงในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยนักลงทุนทั่วโลกยังคงจับตาเรื่องของการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้นะคะ เพื่อจะบ่งชี้ว่าทิศทางของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยจะมีความร้อนแรงแค่ไหนนะคะ ซึ่งอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยที่มีการเร่งตัวขึ้นก่อนหน้าเนี่ยก็มีการทำ new high สูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะคาดการเงินเฟ้อ ของวันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็มีการปรับลดตัวลดลงมาจาก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย Core ซี พี ไอ นะคะ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จาก หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดตั้งแต่สิงหาคม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์หลายแห่งก็ออกมาเตือนว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอาจจะเผชิญกับภาวะถดถอยได้นะคะ เนื่องจากว่าหากเฟดมีการปรับเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบรุนแรงนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจกำลังเผชิญกับปัจจัยลบหลายประการนะคะ ซึ่งรวมถึงอัตราเงินเฟ้อที่สูง ผลกระทบจากเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน แล้วก็ปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่มาเป็นผลจากการระบาดในจีนนั่นเองนะคะ ทำให้เกิดการล็อกดาวน์ ทั้งนี้เนี่ยทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นสำหรับธุรกิจขนาดเล็กในสหรัฐนะคะ ก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสามจุดสอง นะ จากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การขาดแคลนแรงงานค่ะ สรุปภาพรวมการการลงทุนนะคะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ นำโดย NASDAQ นะคะ หลังจากหุ้น กลุ่ม นำโดยหุ้นกลุ่ม Tech นะคะ แล้วก็ Energy Communication Service แล้วก็ Healthcare นะคะ ที่มีการ rebound ขึ้นมานะคะ ทั้งนี้เนี่ย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็กลับมายืนที่ระดับ พัน จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยต่ำ สี่พัน จุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยดาวโจนส์ก็มีการปรับตัวลดลงเล็กน้อยค่ะ การปรับตัวลดลงของหุ้นกลุ่มเทคตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมานะคะ จนถึงวันจันทร์ล่าสุดนะคะ ก็ทำให้ Market Cap ของกลุ่ม Big Tech เนี่ยหายไปราวๆหนึ่ง trillion นะคะหนึ่งล้านล้านนั่นเองนะคะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ ทาง Apple Microsoft Tesla Amazon Google เอ่อ Meta Platform หรือว่า Facebook นะคะ แล้วก็ Nvidia ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการแข็งค่าขึ้นนะคะ แต่ระดับที่ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า นะคะ bond yield สิบ ปีเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาอยู่ประมาณ สองจุดเก้าแปด แล้วก็ bond yield สอง ปีปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกศูนย์ ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ Real Yield ยังให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกนะคะ อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสามสี่ ค่ะ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะคะ ส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังคงอยู่ในภาวะความผันผวนนั่นเองนะคะ ราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวลดลงจากประเด็นเรื่องของความต้องการลดลง ในขณะที่แนวโน้ม supply เนี่ยจะมีมากขึ้นนะคะ ก็รวมถึงดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็เป็นการกดดันในทิศทางเดียวกันกับราคาของทองคำนั่นเองนะคะ ที่ราคาทองคำเนี่ยเช้านี้มีการปรับตัวลดลงกว่า ยี่สิบ เหรียญนะคะ ลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญต่อทริออนซ์ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ตามการฟื้นตัวของตลาดหุ้นโลกนะคะ มีการเปิดเผยว่าดัชนีความเชื่อมั่นของเศรษฐกิจของเยอรมันหรือ ZEW Economic เนี่ยออกมาดีขึ้นนะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยก็มีการปรับตัวผสมผสานค่ะ โดยตลาดหุ้นจีนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในเอเชียก็ลดช่วงลบลงนะคะ จาก sentiment ในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่มีแนวโน้มจะชะลอตัวลง แล้วก็ราคาพลังงานมีการปรับตัวลดลงค่ะ ตลาดหุ้นจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลางความกังวลเรื่องของปัญหา supply chain จากประเด็นเรื่องของล็อกดาวน์นะคะทำให้หลายท่าเรือแล้วก็ภาคการผลิตต้องหยุดชะงัก สินค้าขาดแคลนแล้วก็การชะงักในการขนส่งสินค้าค่ะ ฟิลิปปินส์มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ โดยครอบครัวมาโกสเนี่ยก็กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้งนะคะ ท่ามกลางตลาดหุ้นที่ผันผวนค่อนข้างหนักนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยกลับมาอย่างแข็งแกร่งเช่นเดียวกับตลาดหุ้นเวียดนามค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ